สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ พบกับเราออนออมซีวี วันนี้เราอยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links กันนะคะ นี่เลยเพื่อนๆเห็นอะไรไหม ไม่ ตราเหมียวใหญ่ ไม่ใช่ มันคือสิงโต ก็ได้ตรานี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ้ย ตอนนี้เออก็เล่นเกมนี้มาได้ประมาณ สามสิบ วันแล้ว อุ้ยเพื่อนๆ ขึ้น King ได้แล้วนะ King of Game อุ้ยยังเห็นภาพไม่ชัดใช่ไหม นี่ตาเจ้าเหมียวนี่มันเล็กเกินไป เข้ามาดูในหน้านี้เลยดีกว่านะคะ พี วี พี Arena นี่ แรงดู นี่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  โอ้ย ขึ้น King ได้แล้วอุ้ย ดีใจสุดๆเลย อุ้ยแต่เพื่อนๆ คือขึ้นมานี่แบบ มันยากมากๆเลยนะคะ ดูเวลาเล่นดิ <laughs> ถามว่าคืนนี้ได้นอนหรือยัง ยังไม่ได้นอนเลย <laughs> ดูเล่นตั้งแต่ประมาณก่อนเที่ยงคืนน่ะจำได้ แล้วก็แบบว่านั่งเล่นนู่นเล่นนี่ก็ก็แก๊กๆมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ก็ยาวเลยลุยยาวมาจนถึงเช้าเลยนะคะ ขึ้นคิงได้ด้วยเด็กนี้เลย นี่ D/D/D นะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เราทำไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่เป็น ไลฟ์มือใหม่หัดเล่นนะคะ แล้วก็ พอดีว่า มาเล่นใหม่เนี่ยเฮียเขาแนะนำว่า D/D/D เนี่ยน่าจะเหมาะกับเรา เพราะว่าเราเป็นสายที่แบบเราไม่ชอบ เสก buff หรือว่าเสก skill อะไรมากมาย คือแบบเน้นเรียกตัวออกมาแล้วก็ตีตีฝั่งตรงข้ามให้มันจบๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสายบูเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะกับ deck นี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดู deck นี้กันก็แล้วกันนะคะว่าใบไหนมันดียังไงแล้วก็เออใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะสำหรับ deck ที่เราใช้ในตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูที่หน้า deck ที่แบบให้ชัดเจนใหญ่ๆตรงกันตรงกลางแบบนี้เลยก็แล้วกัน อ่ะล้อโหลดเหรอ อุ้ยขึ้นแล้ว นี่ก็มีการ์ดเสริมเข้ามานะคะ นอกเหนือจาก ที่เป็นแบบว่า D/D/D ต้นต้นฉบับ D/D/D เลย ก็คือมีสองใบเป็นไคลอยนะคะ สองใบนี้คือมันจะมีประโยชน์มากๆ เพราะว่า D/D/D เนี่ยมีจุดอ่อนมากๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆได้เริ่มเป็นตาแรกนะคะ คือได้เริ่มก่อนเนี่ย มันจะมีข้อเสียมากๆ ตรงที่เราเนี่ยไม่มีการ์ดที่จะป้องกันอะไรเลย นอกจากที่เป็นการ์ดนี้นะคะ นี่ Contract with the Witch เนี่ยที่เป็นรูปบ้านรูปอะไรเนี่ยนะคะ คือถ้าเราไม่มี deck การ์ดเนี้ย ไม่มีการ์ดเนี้ยขึ้นในมือนะคะ คือมันจะเป็นเหมือนกับดักด้วยใช่ป่ะ ถ้าเรามีการ์ดนี้เราสามารถทำลายการ์ดฝั่งตรงข้ามให้ให้ไปสุสานได้ อันนี้แหละ แต่ว่าถ้ามันไม่ขึ้นมือเลยเนี่ย ก็ยังมีเจ้าตัวไคลอยนะคะ ช่วยเสริมอยู่ เพราะว่าไคลอยเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นตรงที่ ถ้าเกิดเราโดนโจมตีจากศัตรูตรงๆเนี่ย คือมันจะเป็นแบบป้องกันไม่ให้เราโดน damage จากศัตรูนั้นเลย คือหนึ่งใบเนี่ยเราสามารถป้องกันได้สองครั้ง เพราะฉะนั้นมีติดไว้สองใบเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นมือเราตั้งแต่ตาแรกเลยเนี่ย ก็มีโอกาสสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะ เราค่อยๆมาไล่ดู อ่า การ์ดที่เราเอาลงมาใน deck นี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากนี่นะคะ การ์ด สวายสแลม หรือที่เราชอบเรียกติดปากอะว่าการ์ดหนอน หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเรียกว่าก้อนหินนะคะ การ์ดเนี้ยมันมีประโยชน์ตรงที่มันสามารถฟิวชั่นนะคะ ฟิวชั่นตัวมันเองกับการ์ดมอนอะไรก็ได้ที่อยู่ในมือเรา นี่ พอ summon เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเรียก อ่า เจ้าการ์ดที่เป็นจากใน deck พิเศษตรงเนี้ย อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เรายังจำชื่อไม่ได้เลยว่าเขาเรียกว่าอะไร เออ เนี่ย จากข้างล่างเนี่ยนะคะ ได้ เอ่อ จะมีตัว ตัวนี้ อ่า สามารถ summon ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันจะมีหมา หมาจิ้งจอก เออ หมาป่าเนี่ย แล้วก็มีค้างคาว มีเจ้าตัวไฟ <laughs> เราขอโทษนะ ถ้าเกิดเราเรียกไม่ถูกต้อง เออ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามอ่านชื่อการ์ดของเขาก็แล้วกันนะคะ นี่แหละมันจะมีประโยชน์มากๆ เราสามารถฟิวชั่นได้ การ์ดต่อไปที่เราใช้นะคะ ก็คือการ์ดไฟทอน หรือที่เราเรียกกันบ่อยๆว่าการ์ดงู การ์ดนี้จะมีประโยชน์คือมันจะเป็นมอนที่เราสามารถเอามาฟิวชั่นกับเจ้าก้อนหินขึ้นมาเรียกมอนตัวข้างล่างได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของเขาก็คือ ถ้าการ์ดงูเนี่ยลงไปในสุสานแล้วอ่ะ เราสามารถฟิวชั่นการ์ดที่อยู่ในสุสานนะคะ ออกมาเป็น monster ได้ ก็คือเรียกเรียกการ์ดพิเศษแบบนี้ออกมาได้หนึ่งตัว อืม ตัวต่อไปนะคะ ก็คือมังกรดำตัวนี้ เขาเรียกว่า Dragon King Pendragon เออ อันเนี้ยมันจะเป็นการ์ดมอนอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถเอาฟิวชั่นได้กับก้อนหินอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราเอาลงมาอย่างเงี้ย นอกจากนี้นะคะ ถ้ามันลงในสุสาน อ่า เราก็สามารถใช้เจ้าปากนี้เรียกออกมาได้ แต่ว่าข้อเสียของการ์ดใบเนี้ยคือมันไม่สามารถลงไปใน ลงไปใน ตรงที่ field อะเขาเรียกว่าอะไรอะตรงกระดานอะได้โดยตรง คือมันจะต้องมาจากการเรียกของหนอน เออ เจ้าหนอนเนี่ยมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราลงไปในสุสานแล้วอะหนอนลงไปในสุสานแล้ว เราสามารถเรียกใช้เอฟเฟกต์ของหนอนนะคะ เรียกการ์ด monster ในมือหนึ่งใบลงไปในสนามได้ด้วย เอ้ย นี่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 ประโยชน์ของมันนะคะ เยี่ยมมากเลย เรามาดูการ์ดต่อไปที่เราใช้นะ ก็มีการ์ดนี้ ส่วนมากเราจะเรียกว่าการ์ดปาก <laughs> ชื่อจริงๆของเขาก็คือ Nitro เนาะเออการ์ดนี้นะคะเราสามารถเรียกเขาลงไปกระดาน แล้วใช้เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ย เรียกการ์ดมอนในสุสานหนึ่งใบ เพื่อที่จะเอามา synchro ออกมาเป็นนี่ตัวนี้ได้ สิบดาวนี่นะคะ เขาคือ King Alexander นี่แหละ ประโยชน์ของการ์ดปากนะคะ ส่วนการ์ดต่อต่อไปก็คือ อันนี้คือเรียกว่าอะไร การ์ด Contract with the Gate อืม การ์ดนี้นะคะ เราจะสามารถเมื่อเราเอาลงไปในสนามแล้วอ่ะ เราสามารถเรียกการ์ดหนึ่งใบ ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในกองอ่ะ เออ ออกมาได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ย มันมีจุดอ่อนอยู่คือ ถ้าเราไม่มีเจ้าค้างคาวอยู่ในสนามด้วยแล้วเนี่ย ในการเริ่ม turn ถัดไปอ่ะเขาเรียกว่าตาเราที่จะขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีการค้างคาวเนี่ย เขาจะลดเลือดของเราหรือว่า แอล พี Life Point ของเราไปนะคะ หนึ่งพัน แต้มแม่นี่เขาจะเขียนไว้ take หนึ่งพัน damage อันเนี้ยจะเป็นข้อเสียของการ์ดนี้เหมือนกับการ์ดนี่เลย สวายคิงเนี่ยแหละ เอ้ย สแวมคิง เออ การ์ดเนี้ยนะคะ มันจะสามารถ fusion monster ได้ ไม่ใช่แค่ในมือเท่านั้น การ์ดเนี้ยยังสามารถฟิวชั่นการ์ดในสุสานขึ้นมาเป็นนี่ได้ด้วย คือการ์ดในข้างล่างนี้ทั้งหมดเลย อ่า แล้วก็ตัวที่ฟิวชั่นที่เจ๋งๆสุดเลยก็คือการ์ดนี้นะคะ คือมันจะเป็นพิเศษ นอกเหนือจากที่เวลาปกติเราเรียกจาก เอ่อ ฟิวชั่นจากหนอนใช่ป่ะ มันจะเรียกได้เฉพาะหมาป่า ค้างคาว หรือตัวไฟนะ แต่ว่าถ้าเป็นการ์ดนี้นะคะ มันสามารถฟิวชั่นมอนออกมาให้เป็นตัวนี้ได้ นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ King Corsair Ragnarok ตัวนี้ ตัวนี้เจ๋ง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของพวกนี้กันอีกที แล้วการ์ดสุดท้ายนะคะ ที่เป็นการ์ดไอทางโซนข้างบนเนี้ย ก็คือการ์ด Contract with the Witch อันนี้ก็จะเป็นการ์ดกับดักที่เพื่อนๆน่าจะเจอกันอยู่แล้วนะคะ เรียกออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ปุ๊บ เขาจะต้องทำลายการ์ด ดี ๆ หนึ่งใบ เวลาเราใช้เอฟเฟกต์ของตัวนี้ แล้วก็จะสามารถทำลายการ์ดใบไหนก็ได้ เออ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในสนาม รวมถึงการ์ด field ด้วย เออ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่สามารถทำลายการ์ดฝั่งตรงข้ามได้นะคะ ตัวค้างคาวดำเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ค้างคาว เขาเรียกว่ามังกร เออ เขาเรียกว่า Dragon King Pendragon Dragon King Pendragon มีประโยชน์อีกอย่างนึงก็คือทำลายการ์ดกับดักของฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วก็ทำลายการ์ดที่เป็นการ์ดที่อยู่ใน field ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องหักการ์ดของเราที่อยู่ในมือเราอะหนึ่งใบนะ สำหรับสองใบนี้ อืม ต่อมานะคะ เรามาดูการ์ดโซนข้างล่างบ้างว่าเขามีประโยชน์ยังไง การ์ดใบแรกนะคะ ที่เราใช้ก็คือ Flame King Genghis ใช่ไหม เขาอ่านว่าอย่างงี้ปะ เออ นี่แหละ เราเรียกว่าตัวไฟ ตัวไฟเนี่ย เมื่อเราลงไปในสนามแล้วนะคะ แล้วถ้าเราลงมอนไปในสนามได้อีกตัวหนึ่งเนี่ย เขาจะสามารถเรียก Special เขาเรียกว่า Special Summon Card นะคะ ที่อยู่ในสุสานอะออกมาได้หนึ่งใบ นี่แหละมีประโยชน์ตรงนี้ ถึงแม้ว่าจุดอ่อนของเขาอะก็คือจะ เอ ที เค น้อยหน่อย คือแค่ สองพันอะมีโอกาสที่ฝ่ายศัตรูเนี่ยจะเก็บมาได้นะคะ แต่ว่าบางทีอะมันก็ทำให้เราแบบว่าพลิกอะคือถ้าเรามีตัวนี้แล้วเราสามารถเรียกตัวที่ หกพัน แล้วสามารถปิดฝั่งตรงข้ามได้เลยเนี่ย ก็เยี่ยมมากเลยนะคะ ในการบุกในครั้งนั้น คือถ้าสามารถปิดเขาได้นะ เยี่ยมมากตัวนี้ อ่ะ ต่อไปมาดูตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้คือ King Corsair ที่เราบอกว่าเจ๋งเลย จะสามารถเรียกออกมาได้นะคะ เมื่อเราใช้ Swamp King อ่ะ ถ้าของเรานะ เราไม่รู้วิธีเรียกวิธีอื่นเหมือนกัน แต่ถ้าเราอะเรียกด้วยวิธีนี้ การ์ดเนี้ยจะเจ๋งตรงที่เวลาเราเอาลงต่อสู้แล้วใช่ไหมคะ เราโจมตีศัตรูไปอะ เราสามารถดึงศัตรูหนึ่งตัวนะคะ เข้ามาที่ฝั่งเรา และเพิ่มพลังโจมตีให้กับเจ้าตัวนี้ได้ด้วย นี่แหละตัวเนี้ย เออ มันเจ๋งตรงนี้นะคะ ไม่ ไม่แค่แบบว่าตอนช่วงที่เราบุกนะ ช่วงการตั้งรับก็เหมือนกัน ช่วงการตั้งรับอ่ะ เจ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดถูกโจมตีมา เราสามารถดึงมอนฝั่งศัตรูให้เข้ามาอยู่ฝั่งเรา แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเราได้เหมือนกัน นี่การ์ดนี้ดีมากเลยนะคะ แล้วต่อไปการ์ดที่ดีอีกตัวหนึ่ง <laughs> คือถ้ามือเราดีอ่ะ เล่นยังไงมันก็ชนะใช่ป่ะ <laughs> เอาล่ะ การ์ดต่อไปนะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือ เบอร์ เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ เบอร์วูฟใช่ป่ะ เออ การ์ดหมา เราเรียกชอบเรียกว่าน้องหมา น้องหมาเนี่ยจะมีประโยชน์ตรงที่ นอกจากที่เขาจะตีแรงแล้วด้วยนะคะ สามพัน เขายังสามารถตี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่สนไม่สนว่าการ์ดนั้นน่ะจะเป็นการ์ดที่วางแบบป้องกันอยู่ ถ้าตามปกติอะการ์ดถ้าเขาวางแบบป้องกันอะเราตีไปอะจะแค่การ์ดแตกใช่ป่ะเออแต่ว่าถ้าเราใช้หรือว่ามีหมาอยู่เนี่ยแล้วเราโจมตีฝั่งนู้นไปอะโดยที่เราใช้การ์ดที่เป็น D/D/D โจมตีนะคะจะได้รับเอฟเฟกต์ของตัวนี้ได้ด้วยก็คือมันจะเหมือนกับโจมตีทะลุ def อะอืมแบบตีสมมุติว่าเราตีปุ๊บอะมันก็จะแบบโจมตีค่าต่อไปให้กับตัวตัวหลักได้เลยอะคือลด life point ได้เลยนะคะตัวนี้จะเจ๋งตรงนี้เขาเรียกว่าทะลุ def ใช่ไหมอ่านั่นแหละตัวต่อมานะคะการ์ดค้างคาว King the Ark King the Ark เนี่ยตอนต้นๆที่เราใช้อ่ะเราเห็นประโยชน์ของเขาอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเรามีพวกการ์ดพวก contract นะคะลงไปปุ๊บเนี่ยคือสามทั้งสามแบบเลยอ่ะถ้าเราเอาวางลงไปอ่ะโดยที่ไม่มีการ์ดค้างคาวอ่ะเขาจะลด life point ของเราคือใบละพันเลยนะต่อหนึ่งตามันมีโอกาสที่เราจะระเบิดตัวเองตายบ่อยมากๆถ้าเราไม่มีค้างคาวอยู่ในสนามนะคะเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่สำคัญมากตอนต้นแต่ว่าตอนนี้เราแบบว่าไม่มีปัญหากับการ์ดค้างคาวแล้วตอนนี้เราลดการ์ดค้างคาวมาเหลือแค่ใบเดียวในใน deck ที่เราจัดแค่นั้นเองเพราะว่ามันมีตัวละครใหม่เข้ามาตัวละครนั้นชื่อว่าอะไรนะคะ Akaba เออ Akaba เนี่ยเขามี skill ที่แบบว่าช่วยให้ชื่อ skill Contract อะไรสักอย่างอ่ะเออเราจำชื่อไม่ได้แล้วมันยาวๆอ่ะคือ skill นั้นอ่ะเมื่อเรามีการ์ด Contract อยู่ในสนามนะคะเราจะไม่ต้องลด life point ของเราคือลดใบละพันใบละพันใบละพันเนี่ยเออไม่ต้องลดเลยถ้าเกิดเรากดใช้เอฟเฟกต์ของ Akaba ในต้นตอนต้นของ turn ต่อๆไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราต้องดูดีๆนิดนึงบางทีเราก็เบลอไปกด no ปุ๊บระเบิดตัวเองตายไปที่เรียบร้อยก็มีบ่อยๆนะคะแต่ตอนนี้มันก็เริ่มชินแล้วเริ่มใช้ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีเลยนะคะ เอ ที เค ทั้ง สองพันแปดร้อย นะแล้วก็ตัวสุดท้ายมันจะเหมือนแบบปีกผีเสื้อนิดนึง <laughs> ไม่ใช่สิไม่ใช่ผีเสื้อฟุ้งฟิ้งแล้วก็ไม่ใช่แมลงเม่าด้วยนะคะตัวนี้ก็คือ King Alexander นั่นเอง King Alexander เนี่ยแน่นอนประโยชน์ของเขาก็คือโจมตีแรงสุดๆเลยนะคะ สามพัน และเขาสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้มากถึง หกพัน หกพัน เนี่ยไม่รวมเอฟเฟกต์เอ่อที่บวกค่าพลังโจมตีพิเศษของเอ่อ skill ของแต่ละตัวที่มี skill เสริมมาด้วยนะอันนี้คือแค่ หกพัน แต่ว่าเราจะเพิ่มพลังโจมตีตัวนี้ขึ้น หกพัน ได้ก็ต่อเมื่อมีเจ้าตัวที่เป็น D/D/D นะคะอยู่ในสนาม อย่างน้อย สอง ตัว อ่ะ แล้วถ้าตัว King Alexander เนี่ยลงมาเป็นตัวที่สามเนี่ย ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ Alexander เนี่ยเป็น หกพัน เลย ไม่ใช่แค่ใน field ฝ่ายเรา ถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามใช้ D/D/D แล้วฝั่งนู้นมี D/D/D ลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ King Alexander ของเราก็จะ หกพัน ด้วย <laughs> มันมีประโยชน์ตรงนี้แหละ <laughs> นี่เลยเป็น เอ่อ การ์ดนะคะที่เราใช้ deck ที่เราใช้ลงไต่ rank มาเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ เจ๋งใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยัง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 ไม่ได้มากดรับรางวัลเลย เพื่อนๆที่ขึ้น King แล้ว อย่าลืมมากดรับรางวัลกันด้วยนะคะ นี่เลยรับรางวัลกันก่อน นี่ Attend King of Game One Time in Language นี่นี่นี่เป็น Lifetime Mission ด้วยนะ อย่าลืม อย่าลืมมาเก็บกันนะคะ กดกดตรงที่รูปเนาะ โอ้โห ได้มาแล้ว มีอะไรให้เก็บอีกไหมเนี่ย โอ้ยเคเลย นี่ ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะ ตัวที่ช่วยทำให้เราขึ้น King ได้นะ ถ้าไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้แน่ๆเลยนะคะ นี่เลย ดีแลนเดเขาอ่านว่าอะไร เดคแลน Akaba นะคะ ด้วย skill ที่บอกไปเมื่อกี้ skill นี้ Contract Po Po อะไรอะ Posatination เออ อะไรประมาณนี้แหละนะคะ นี่ skill นี้เขาบอกว่าเมื่อเรามี Dark Contract เนี่ย มันจะ เอ่อทำให้เหมือนกับข้าม ข้ามไป เขาบอกว่า เขาเขียนว่า skip the stand by phase on this turn เออ skill นี้แหละ ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องลด ไม่ ไม่ต้องถูกเอฟเฟกต์ลดค่าพลังจากเจ้าการ์ด Contract ที่อยู่ในมือเรานั่นเอง ฮ่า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  สุดยอดไปเลย ขึ้น King ได้แล้วนะคะ แหม อยากให้อวดให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งจริงๆเลย นี่ King แล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ขึ้น King นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ แล้ว สามสิบ ตุลาคมนะคะ ก็เหลืออีก เขาหมดกี่โมงอะ เขาหมดวันที่หนึ่ง เจ็ดโมง แปดโมงใช่ป่ะ อันนี้เวลาตอนเช้าเนอะเอ้ย ก็เหลือเวลาอีกวันกว่าๆนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ขึ้นก็ อยากจะบอกว่า กัมบัตเน <laughs> วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้แบบว่ามีกำลังใจที่จะทำคอนเทนต์ต่อไป สำหรับคอนเทนต์มือใหม่หัดเล่นของเรานะคะ ก็น่าจะสิ้นสุดกันแล้ว โอ้ย จบไวกว่าที่คิดนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้ยังเล่นเป็นแบบว่า โอเคเลยอะอยู่เพียงแค่ deck เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะคะ ต่อต่อไปเนี่ยเราก็น่าจะไปเล่น deck อื่นๆ หรือว่า อืมอาจจะเล่น D/D Pendulum ก็ได้ D/D/D Pendulum อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเกี่ยวกับ Pendulum เนี่ยเราก็ยังใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะคะเออแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปแล้วก็มีไลฟ์ต่อๆไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบาย